ในส่วนของคณะทำงาน จริงๆเราเอาปัญหาที่เป็นปัญหาของชาติเนี่ยนะฮะมาและเป็นปัญหาไม่ใช่ เกิดขึ้นเฉพาะกระทรวงใดกระทรวงหนึ่ง ซึ่งต้องเรียนว่า ในคณะทำงานเดิมที่มีอยู่ เราก็ ขณะนี้ที่ได้รับมอบหมายนะฮะ ไปแล้วก็ทำหน้าที่กันผมยกตัวอย่างเช่น เราต้องทำโรดแมป ในการสร้างสันติภาพ ให้เกิดขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้ เราจะต้องแก้ปัญหา ความเหลื่อมล้ำนะความยากจน แล้วก็ปัญหาที่สำคัญที่สุดที่ ท่านหัวหน้าพิธาได้พูดถึงคือ ปัญหาที่เป็นรากเหง้า คือปัญหาที่ดินทำกิน เราจะต้องกระจายการถือครองที่ดินที่เป็นธรรมเพราะวันนี้เราปล่อยให้ คนไทย อยู่ในแผ่นดินที่ว่าผิดกฎหมายมายาวนานโดยรัฐไปประกาศแนวเขตไปทับที่ของประชาชนซึ่งปัญหาดังกล่าวนี้เราคงไม่แก้เหมือนรัฐบาลที่ผ่านมาคือไปทวงคืนผืนป่า แล้วก็ทำให้คน ต้องถูกจับโดย ป่าลดลงแต่คนต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำมากขึ้นวันนี้เราจะต้องมาแก้ปัญหาที่เป็นปัญหาสำคัญ ดังนั้นในคณะทำงานเราจึงจำเป็นจะต้องที่จะเสนอเข้ามาร่วมเนี่ย บางส่วนก็เป็นคนของพรรคบางส่วนก็เป็นผู้เชี่ยวชาญซึ่งเราจะเร่งปัญหาดังกล่าวให้เสร็จสิ้นโดยเฉพาะอย่างน้อยที่สุดทั้งหมดที่เราตั้งขึ้นมาเนี่ย จะต้องมีส่วนในการพิจารณาเข้าไปอยู่ในนโยบายของรัฐบาลที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับก็อยากจะเรียนเพิ่มเติมครับ
ครับก็เรียนเชิญพรรคไทยสร้างไทยครับ
ครับพี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนที่เคารพนะครับผมขออนุญาตเติมเต็มอีก3ประเด็นของการประชุมในวันนี้นะครับนั่นก็คือเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งทาง8พรรคนะครับก็มองเห็นตรงกันว่าเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นก็คงจะต้องเป็นวาระเร่งด่วนซึ่งควรจะได้ทำให้เกิดขึ้นได้เร็วที่สุดนะครับหลังจากมีการเปลี่ยนผ่าน เรื่องที่2ก็คือเรื่องของค่าพลังงานนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำมันหรือว่าจะเป็นเรื่องของค่าไฟฟ้าก็ดี นะครับซึ่งทั้ง8พรรคเองนั้นเนี่ยนะครับก็คงจะพิจารณาเรื่องนี้อย่างรอบคอบนะครับเพื่อให้ส่งผลกระทบน้อยที่สุดและที่สำคัญก็คือทำให้พี่น้องประชาชนนะครับได้บริโภคทั้งส่วนของค่าพลังงานและก็ค่าไฟฟ้าใน ระดับที่เป็นธรรม นะครับแล้วก็ ในส่วนสุดท้ายนะครับ ซึ่งได้เพิ่มเติมขึ้นเป็นคณะทำงานในวันนี้นะครับก็คือคณะทำงานเพื่อความเท่าเทียมด้าน เศรษฐกิจและสังคมนะครับนั่นก็หมายถึง8พรรคเรามองตรงกันว่า คงไม่ใช่เป็นเพียงการให้ความสำคัญกับรัฐสวัสดิการเท่านั้นแต่อยากให้การเติบโตนะครับของทั้งส่วนของเศรษฐกิจและสังคมได้เติบโตควบคู่กันอย่างเท่าเทียมครับ ครับก็เป็นอีก3เรื่องที่ผมเติมเต็มครับ